งานนี้เพื่อลูกเพื่อองค์กร หรือเพื่อเลขสี่กันแน่คะ มาแนวแบบนี้อีกแล้วนะคะ ปีนี้เหมือนนะคะ มือ มิก หนุ่มสักลาย น้องซัน หมดปีพอดี หายแล้วล่ะค่ะ เพจของนาง หายแล้ว สรุปแล้ว ปีนี้ทำเพื่อองค์กร ทำเพื่อลูก หรือเพื่อคอควายคะ ใช้ Facebook หากิน ก็อย่าเสลอไปฟ้องคนที่เขาให้พื้นที่ทำมาหากินนะคะ เขาเรียกทุบหม้อข้าวตัวเองค่ะสาวเบี้ยว ถ้าเป็นผลจากเรื่องนี้ สมควรแล้วแม่ เฟซน่าจะปิดกั้นการสร้างรายได้ไปเลย อาจจะถึงจุดนั้นรอติดตามดูค่ำคืนนี้น่าจะเหลืออยู่หลักหมื่น ตอนนี้ก็ปลิวไปแล้ว ผลจากการกระทำของตัวเอง ดับฝันด้อม 999 จะไปยังไงล่ะ ทีนี้ ปกป้องซะ FC เนี่ย ก็ปกป้องเบี้ยวซะจน FC หายหมด ลืมบุญคุณ FC เคยอุ้มชู ทำไมวันนี้มาด่า FC แบบนี้ล่ะคะ อย่าวุ่นวายไม่ชอบ ผ่านไม่จำเป็นต้องมาแสดงออก ให้คนรู้อีกพวกแก่ๆ นี่นะคะ เอามาปิดประกาศ บอกให้ FC รู้ คือด่า FC แล้วล่ะค่ะงานนี้ ไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวแล้วล่ะค่ะ ดับฝันตอนนี้ ดับฝันด้อม 99 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะไปยังไงต่อ เปิดเพจใหม่ขึ้นมาเนี่ย จะมีคนติดตามไหมคะ พี่มาร์คยังไม่เห็นใจเลยค่ะ ขนลุกมากๆ แต่ก่อนของผู้ใหญ่บ้านก็เคยหายไป แป๊บเดียวยอดผู้ติดตามก็กลับมาเท่าเดิม รอดูพลังบวกกับ FC ของสาวเบี้ยวอันใหม่จะได้สักกี่ซับนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พี่มาร์คเขาขึ้นแบ็คลิสต์แล้วค่ะ ปลิวไหวมากๆ ปลิวไปเลยค่ะ ฉันคิดว่าคืนนี้ก็คือ ยังไงก็ไม่ได้กลับคืนมา ไม่ใช่ แม่ป้า ปิดแก้เขินเหรอคะ ลดลงว่านึกว่าเบาหวาน ตกเอาหวบหวบหวานมาก ฉันอยากให้แต่งกันนะ สมกันมาก ฟ้อง Facebook Thailand เป็นคดีอยู่ เพราะเหตุนี้หรือเปล่า อย่าเล่นกับระบบ แต่มีติ่งบอกมีคนอิจฉา มีคนกลั่นแกล้ง อันนี้ก็ตลกเหมือนกัน ปลิวแล้ว ฉันกดยกเลิกไม่เป็น เปิดเพจใหม่เลยจ้า จะได้รู้ว่าคนรักสาวเบี้ยวกับหนุ่มลิเก มากแค่ไหน พี่มาร์คทำไมทำกับหมอลำคนงามยืนหนึ่งแบบนี้ได้นะ น่าสงสารจริงๆ มีหน้าล่ะ เมื่อกี้อยู่ดีๆ เพจหาย ขนลุกมาก กลับมาอีกที อย่าบอกว่าประกาศแต่งงานนะคะ ตอนนี้ขนาดยังไม่ประกาศแต่ง แค่สวมแหวนมั่น มันยังปลิวขนาดนี้เอง ฉันเป็นฉันเนี่ย ฉันไม่กล้า พูดอะไรเลยนะ เอาจริงๆ เฟซนางก็เคยโดนเฟซบุ๊กเตือนหลายครั้งอยู่นะเมื่อก่อน แบบว่าห้ามโพสต์เป็นเดือนก็มี เพราะทำผิดกฎ เพจปลิวแล้ว ต่อไปอาจเป็นเฟซส่วนตัวไปเลยก็ได้ สะใจจริงๆ พี่มาร์คทำแบบนี้ ฉันก็ว่าอยู่ชั่วโมงที่แล้ว ฉันยังเข้าไปส่องอยู่ ว่าเหลือผู้ติดตามเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ฉันหาไม่เจอ ไปดูเพจอีกเพจหนึ่งนะ เขาลงไว้อยู่ว่านางกับพวกฟ้องเฟซบุ๊กคิดว่านางรู้อยู่แก่ใจ แต่ต้องเล่นเบ็ดผู้ถูกกระทำขนลุกมาก สุดท้ายเฟซบุ๊กปิดซะงั้น หาไม่เจอ หายไปไหนแล้ว ไม่รู้นะ เพราะปากนางเองไม่มีสติในการพูด มั่นหน้ามั่นใจเกินไป มันก็ผลของการกระทำนั่นแหละ มันตามมาเสมอ หลายคนที่มั่นหน้ามั่นใจ จบไม่ค่อยสวย ดูดารานักร้องในอดีตปัจจุบันที่ทำตัวไม่ดี ปากไม่ดี จุดจบเป็นยังไง คิดดีๆ ก่อนจะทำอะไร ดังได้ก็ดับได้ ถ้าขาดสติ ผิดศีลธรรม ฝากให้คิด เตือนสติคนเองอยู่เสมอ FC ประสาทแดกบอกว่า สงสัยมีคนแกล้ง เพราะกำลังจะรุ่งอยู่แล้ว มันจะรุ่งหรือมันจะร่วง มันกำลังจะดับอยู่แล้ว มันก็ดับเพิ่มสิ พี่มาร์คเขาก็ถือศีลห้า พี่มาร์คเนี่ยไม่ชอบคนทำผิดศีล กลัว ย้อนคิดถึงตอนที่เพจผู้ใหญ่บ้านปลิว มันต้องมีอะไรแน่ๆ ไม่ได้โยง แต่คิดกรรมเก่ามันติดจรวดนะคะ ล่าสุดเนี่ย มันก็ปลิว สงสัยพี่มาร์คนะคะ เขาก็จัดการให้เลยค่ะ มันไม่สำนึกสักที แถมยังไปฟ้องเฟซบุ๊กอีก งานนี้เนี่ย อย่าหากิน อย่าเสลอไปฟ้องเขาค่ะ ถ้าเป็นผลจากเรื่องนี้ มันก็สมควรแล้วนะคะ แล้วเอายังไงต่อ ดับฝันมาก ด้อม 999 แล้วคนอื่นเนี่ย เขาจะเข้าด้อมอีกไหม ด้อม 999 กำลังจะเกิด แต่ถูก Facebook คุมกำเนิดซะก่อน คิดว่า Facebook น่าจะเคลียร์ยอดตามความเป็นจริงละมั้ง เพราะตอนกำนันออกมาคนเลิกติดตามไม่ใช่น้อย แต่ยอดยังเหมือนเดิมไง บอกแล้วอยู่นิ่งๆเฉยๆไป พาเด็กทำงานสร้างผลงาน วิ่งหาแต่ผู้มาจิ้น เป็นไงล่ะ เขามีฟ้องร้องกันแม่ นี่คิดว่าต้องเป็นสาเหตุนี้ ถ้าไม่โฟกัสที่ลูก โฟกัสงานและองค์กร ก็จะมี FC สงสารมากขึ้น แต่อันนี้อะไรสร้างแต่เรื่องกับผู้ชาย ไม่หยุดไม่หย่อน เป็นกับระบบหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ฉันคิดว่าเป็นกับเวรกรรมของนางมากกว่านะ ฉันบอกเลยจะหาผู้ที่มีคุณภาพ คือผู้ใหญ่บ้าน มันไม่มีอีกแล้ว นอนดูลูกวง แต่ละตัวเตรียมตัวหางานใหม่ ฉันว่าไม่เกิน6 เดือนอย่างเก่ง แสงจะลิบหลี่นะ กรรมเฟซบุ๊กกำลังทำงาน คนบอกให้ฟ้อง ทำไมปึกจริงๆ หาความรู้ใส่ตัวหน่อยนะคะ กลุ่มปิดลูกน้องเห็นคนกันตาย เห็นของคนอื่นก็ปกติ น่าจะเป็นคนเดียวแหละที่รถนึกว่าท่อน้ำแตก กรรมนำพา คนที่หาทำแต่เรื่องเสื่อมเสีย แค่ความสะใจ สุดท้ายสาแก่ใจจริงๆ ไม่มีแล้ว ด้อม 999 ดับฝันมาก วันหลังเนี่ยอย่าล้อเล่นกับระบบนะคะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มีคนทักว่าเพจลดลงเรื่อยๆ สุดท้าย เป็นยังไงล่ะ นางบอกไม่ซีเรียส เพจหายไปเลย ที่บอกว่าเป็นกับระบบ ฉันว่ามันไม่น่าเป็นกับระบบแล้ว พี่มาร์คเขาจัดของขวัญชุดใหญ่ให้แล้วล่ะค่ะ พวกด้อม 999 เนี่ยไปไงต่อ มีชื่อเสียงขึ้น มีคนติดตาม ได้รายได้จากโฆษณาจาก Facebook อย่างมีหน้าไปฟ้องเขา ขนาดเขาให้ใช้แอปฟรีๆ ถ้าเราเป็นผู้บริหารแอป เราจะเพ่งเล็งบุคคลนี้ เผลอๆ ฟ้องกลับด้วย ฟ้องเขาเรื่องอะไร จากเพจที่โดนสาว พี่น้องฟ้อง บอกว่า FB และ FB ไทย ก็โดนนางฟ้องเหมือนกัน พี่มาร์คก็เลยส่งระเบิดให้นาง คิดเหมือนที่คิดไหม คำว่าเนรคุณกับคำว่าคู่ชีวิต มันคนละอย่าง เขามาเป็นคู่ผัวเมียไม่ได้มาทำงานใช้หนี้ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องจริงมาคุย แก่กว่าก็มีสิทธิ์เถียง สิทธิ์ด่า สิทธิ์ขอ เพราะตอนแรกเอาเขามาเป็นยังไงก่อน จีบก่อนได้ มันเป็นยังไง ก็เป็นแบบเดิม สอดอมันเป็นงี้ไม่เคยหวัง แต่ได้เป็นคนอื่น ค่าเกมหรือค่าเบียร์ กินฟรีเล่นฟรี ไม่จ่ายหรอกค่ะ เขาไม่ได้คิดแบบนั้น ตั้งแต่ต้นจนจบ อ่านให้แตกเลยนะคะ ของขวัญปีใหม่ที่แสนจะมีความสุขจากพี่มาร์ค